สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ The Doctor กับ SET PERK สายกระทืบเครื่องแบบครบจบในครั้งเดียว โดยสลับ perk และ add-on ที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ โดยสลับ add-on นะครับก็จะเป็น add-on วินัยทั้งสองอันเลย โดยทั้งสอง add-on นี้ก็จะมีความสามารถเหมือนกันเลยคือทำให้ skill คลิกขวาของเราทำให้ไฟฟ้าพุ่งไปข้างหน้าเร็วขึ้น โดยสีม่วงจะไปเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสีน้ำเงินจะไปเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ perk นะครับ perk แรกก็จะเป็นการกดขี่ โดย perk นี้เมื่อเราทำความเสียหายเครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟอีกสี่เครื่องก็จะได้รับความเสียหายตามไปด้วย และหากมีผู้รอดชีวิตกำลังซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นอยู่ ผู้รอดชีวิตคนนั้นก็จะเจอ skill check ขนาดเล็กโผล่ขึ้นมาให้เขากด perk ต่อมานะครับก็จะเป็นระเบิดปะทุ โดยหลังจากที่เราทำความเสียหายเครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นก็จะถูกไฮไลท์เป็นสีเหลือง และหากเราโจมตีผู้รอดชีวิตให้ล้มลงได้ เครื่องปั่นไฟที่ถูกไฮไลท์ไว้ทุกเครื่องก็จะระเบิดและสูญเสียความคืบหน้าไปทันที สิบเปอร์เซ็นต์ และหากเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นมีผู้รอดชีวิตกำลังซ่อมแซมอยู่ ก็จะเผยออร่าของผู้รอดชีวิตคนนั้นเป็นเวลานาน สิบสอง วินาที สำหรับ perk ต่อมานะครับก็จะเป็นชาร์จเกินขีด โดย perk นี้หลังจากที่เราทำความเสียหายเครื่องปั่นไฟ ความเร็วในการลดลงของความคืบหน้าก็จะเพิ่มขึ้นจาก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สามสิบ วิ และหากมีผู้รอดชีวิตมาซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นต่อ ผู้รอดชีวิตคนนั้นก็จะเจอ skill check ดับยากโผล่ขึ้นมาให้เขากด และหากเขากดพลาด เครื่องปั่นไฟก็จะสูญเสียความคืบหน้าไปทันที สี่เปอร์เซ็นต์ และสำหรับ perk สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเพลงกล่อมเด็ก โดย perk นี้หลังจากที่เราแขวนผู้รอดชีวิตบนตะขอ เครื่องปั่นไฟเครื่องต่อไปที่เราทำความเสียหายก็จะสูญเสียความคืบหน้าไปทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเกมกันดีกว่า Let's go <laughs> ด่านเกม จะเจอกันบ่อยไปแล้วนะด่านนี้นะ แต่เราเป็นด็อกเตอร์ก็พอเล่นได้อยู่ ด่านมันค่อนข้างแคบหาคนง่าย เนี่ย ตรงนี้น่าจะโดนกันเกือบหมดเนี่ย เกือบหมดเท่ากับคนเดียว เอ้า วิ่งมาหาเฉย อะไรเนี่ย งงเลย เอ้า ลงล่าง เอ้า ชักปลั๊ก อะไรกันเนี่ย อันหลอกมา เอด้าออกทำไมอะ เกมเพิ่งเริ่มกดออกซะแล้ว หรือว่าเซิร์ฟเน่าแล้วเขาเด้งหลุด ช่วงนี้เป็นบ่อยอะ มีการจุดปูนเกิดขึ้น ด้านล่าง เครื่องยังไม่เดินเลยนะตอนนี้ อ๋อ จุดตรงนี้นี่เอง อ้าว พัง พังดิ <laughs> กว่าจะพังได้ <laughs> น่าจะกำลังมาดึง ใช่ไหม เจอรอยแล้ว น่าจะกำลังไปช่วยใช่ไหม ไม่ใช่ แต่มีการช่วยกันเกิดขึ้น ในตู้ไม่มี ไปไหนกันหมดอ๋อเอด้าอยู่นี่เอง ไปไหน บอดนี่ต้องให้พับเลย โอ้ติดแต่เครื่องแรก ช็อตไป มา ขอสักแผลก่อน เราวิ่งวนกลับ เอ้า ใครมาอีก ไฟเราไหลเร็วอยู่ ตรงนู้นมีคนนะ คนหนึ่ง ปูนนี่ก็ขยันจุดจริงนะ อ่ะ พังมาก่อน แล้วก็ลองช็อตเช็คดูซิมีคนแถวนี้ไหม มีสองคน อ่ากระทืบเครื่องนี้แล้วกัน เอาให้เครื่องนี้ดับไปก่อนแล้วก็ เอ้า มีการระเบิดอะไรเกิดขึ้นตรงนั้น ลอยหาย อยู่ดีๆหายเป็นไปไม่ได้ ในตู้ไม่มี เอาหายจริงจังเลย แต่ตารางนี้อื้อเลย จุดอีกแล้ว อย่าเฮียใช่ไหม ที่จุดเนี่ย <laughs> ตรงนั้นโดนโอเวอร์ชาร์จ ด้านหน้าไม้ เอาไม้ล่าง แต่นี้น่าจะได้อยู่ ระเบิดไปก่อนนะเครื่องนั้นอย่าเพิ่งติด ตรงนู้นนี่ตูมตามใหญ่เลย มีเสียงบูนแถวนี้ ตรงนี้ น่าจะกำลังซ่อมเครื่องเดิมแหละ ช็อตมา ไปตรงนู้น อ่ะกระทืบต่อ เอาคนนี้ด้วยกันเนี่ยกำลังปวดหัวเลยคนนี้ คนที่ซ่อมได้มีแค่คาร์ลอสตอนนี้ เฮ้ย พับเลย เอาไง เอา <laughs> ไฟมันไหลเร็วอะดิ ตรงนั้นกลับมาซ้ำ โดนขังไหม ไปไหนได้ เอ้า เพลงดับแล้วไง เพลงเดี๋ยวนี้นี่จบเร็วมากเลย แต่ถ้าเกิดอยากให้เพลงอยู่นานๆนี่ต้องเอาขาแมงมุมมา เอามานี่เพลงแทบไม่ดับ คาร์ลอสเขาเพิ่งปล่อยมาจากเครื่องนี้นะ อ่ะได้เยอะจะทืบต่อ เอาเครื่องเดียวเนี่ยทั้งวัน เอ้ย อยู่ดีหาย หายไปไหนได้ ตู้ ไม่มี ลอยวิ่งมาในนี้แล้วหายเลย อะไรเนี่ย ช็อตก็ไม่เจอคนด้วย นิโคลัสยืนนิ่งทำไม โอเอด้าต่อได้ไหม นิโคลัสเหมือนจะมีแทงหลังไงไม่รู้อะ ห้องดัมมี่ บอทวิ่งเป๋เฉย มา เอาบอทออกก่อนเลย อย่าอยู่ บอทนี้ปั่นไฟโหดเอาเรื่อง เห็นเราล่าคนตรงนู้น งั้นเราก็ช็อตมาตรงนี้แหละ โดนแน่ คาร์ลอส perk ไอ้นี่แน่เลย perk เนียน ไอ อัตราความบ้าเขามันขึ้นอยู่ แต่แค่ไม่กรีด น่าจะเป็น perk กันกรีดของไอ้นี่ เจ๊ที่เป็น perk อุ้มนก ไม่ก็ perk ของนาราคอป อ้าว นี่ไงรอยใคร ที่บอกนั้นมีแต่รอย แต่คนหาย ไอ้ยหามจริง เพิ่งจุดเลยตรงนี้ อ่ะ นี่คาร์ลอส เห็นเป็นตัวเลยนะ ตอนนี้ สปินใช่ไหม พิสูจน์หน่อยสิว่านายไม่ใช่คนมีของ ช็อตไป อืมเปิดกันกรีดจริง มีกัดไม้ด้วย เสียงเงียบเลย ไปไหน อ้าว เนี่ย เสียงร้องมาละ เดี๋ยวพังไม้ตรงนี้ออกก่อนนะกัน แล้วก็ เครื่องตรงนี้ซ่อมได้เยอะมากกระทืบไปก่อน มีตุ้มตามเครื่องอื่นไหม ไม่มี แล้วบูนนี้ก็ขยันจุดซะด้วยนะ ช็อตเช็คคนไม่มีเลย ด้านบนสองคน แต่คาร์ลอสน่าจะอยู่แถวนี้ แค่เราไม่รู้ตำแหน่งเขา จะให้ดีนี่ต้องเอาคาร์ลอสให้ได้ ไม่งั้นช่วงท้ายเกมเราจะลำบาก ไอ้พับไม้ไม่ได้ <laughs> ง้างมา เอาวืด เอาตายยาก <laughs> อะไรนะ มาให้พับ <laughs> จะว่าเมื่อกี้โบ๊ะบ้าเกิน <laughs> คนหนึ่งตีวืด อีกคนหนึ่งตีพะกดตายากพลาด <laughs> มีคนตรงนี้ มาทำอะไร เห็นไฟอะ เป็นลุงนิก อ่ะ ปล่อยก่อนตรงนี้ ขี้เกียจโดดตาม เดี๋ยวมารอดูคาร์ลอสว่าเขาจะมาช่วยไหม เขาต้องมานะ หรือว่าจะปล่อยตาย ไม่มา นี่คนรัดอยู่ตรงนี้ จะไม่ไปไหน ช็อตดักหน้าต่างก่อน ไม่ให้ดึงเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ให้ดึง อ่า ไม่โดด ไอ้พับเลย ปล่อยก่อน มีการช่วยกันเกิดขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวเราจะช็อตหาตำแหน่งแล้วก็ ไปจัดการคาร์ลอส ไม่มีเลย อยู่ด้านล่าง เริ่มเนียนกันละ เปิร์กปลาหินนี่ เอ้ย มีคนลงเบสเมนต์ เห็นนะเมื่อกี้ ไอ้ โดดตู้ ขังไปก่อน วิ่งไปไหน เอ้ยด้านล่างใคร นี่นี่นี่เอาคนไม่พร้อมนี่ โหยไฟมาไม่ทัน มาหันนี่ล้มไหม เจอกันรอบที่เท่าไหร่วะเนี่ยลงนิก อ่ะ ง้างตะกิวมา ด้านหน้าคาร์ลอสใช่ไหม ไม่ใช่ เช็คตู้ดิ เผื่อมีคนอีก อ้าวเหมือนเห็นคาร์ลอสแวบๆเอ้ย บูลุกเองไง ไม่ได้การแล้วงั้นถ้าบูลุกเอง ก็แขวนเลย เอาแผนที่มาน่าจะเป็นคนนี้ที่จุดบูน คำถามคือ สองคนนั้นไปเนียนกันแถวไหน เอาลุงนิกออกแล้ว ไม่มีเลย เจอลุงนิก เจอแค่คนเดียวอะ <laughs> คนอื่นนี้ไม่เจอละ <laughs> เนียนละ สองคนนั้นนี่ไม่มั่นใจเลยว่าจะหาเจอหรือเปล่า น่าจะเนียนยาวเลย ไม่เจอตัวแล้วด้วยตอนนี้ กระทืบเครื่องไปก่อนเลย <laughs> เจอตำแหน่งคนสักที คนนี้น่าจะเป็นไอ้นี่เฟลิก ตู้ ปัญหาจะอยู่ที่คาร์ลอสเลย หาไม่เจอ ปล่อยวางไปก่อน เผื่อเจอไม่ใช่อะไร หรือว่าจะจบเกมเดียวเริ่มรำคาญแล้ว คนเนี้ยแบบไม่เห็นตัวเลย เจอแค่ไม่กี่รอบไหม เอ้ย เจอละ คนที่เราอยากเจอเนี่ย ไอเนี้ย ตัวปัญหาเลย จะได้ทำหายเชียว ไม่งั้นหาไม่เจออีกแน่ <laughs> มั่นใจเลยว่าหาไม่เจอแน่เลยคนนี้ <laughs> ไม่ต้องเข้าไม้อะ <laughs> อ้าว เจอกันละ มันนี่เลยคาร์ลอส <laughs> ปล่อยไม่ได้คนนี้ <laughs> ขึ้นเสาเลย เดี๋ยวแย่เอา แล้วก็มาปิดฉากคนนี้ เดี๋ยวไปดูด้วยว่าเขา perk อะไรมา อู้หูน่าจะมีขนนกกัดไม้อะสอง perk นี้มีแน่ แล้วก็ปาหิน คนบ้าอะไรเนียนเกิน <laughs> ทั้งเกมเจออยู่ไม่กี่รอบ โอ้โห แต่รู้จริงคลิปนี้อัดไปกี่นาทีแล้วตอนนี้ นิโคลัส อภิมหาบูรณ์ เฟลิก ตาดำ ตายาก คาร์ลอส บิดเบือน นี่ไง อุ้มนก perk แก้ทางตัวละครเราเลย ดีกว่า perk ของลาล่าคอฟอีก ปาหิน สปิน หาไปเถอะ perk เนียน กระท่อมโลหิต ต้องโซนเครื่องดีๆหน่อย พวกด่านอัสลอฟเนี่ย เครื่องติดกันเยอะเลยนะโซนนี้ เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้แล้วก็ช็อตเช็คดู โซนแค่ดไว้ตรงนี้ เดี๋ยวพังตรงนี้ออกก่อน แต่ไว้ยังอยู่ไหม เอ้า อะไรอ่ะ เอานี่ไงด้านหน้า เนี่ยออกเฉยเลย จะอยู่ไหม เป็น V เฮ้ย ทำไมห้องนี้มันปิงปิงไง เจอเขาก็ปิงเหมือนกันเลย ลอยไปไหนละ เดี๋ยวฝังระเบิดประทุไปก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ ระเบิดประทุ overcharge ฝังไว้ให้เต็มที่ skill เรามาละ อยู่รถโรงเรียน วิ่งฉี่มานี่ ไปยัง วนกับนี่อะโดดมา ช็อตไปก่อน เอาไม่โดน ยัดเลย <laughs> ตีไม่เจ็บ โอ้โหช็อตทำไม <laughs> มีอะไรให้เล่นตรงเนี้ย มีไม้หนึ่งแผ่น ง้างมาเลย เอ้ย พับเลย ให้เขาวนกัน แล้วก็มาพังไม้ตรงนี้ออกก่อนนะกันนะ เขาน่าจะซ่อมตรงกลางหรือเปล่า เอ้ย กลางจริง กลางจริง ช็อตเลย มาครับปล่อยมือก่อนเนี่ย แต่เยอะแล้วด้วย ขึ้นด้านบน balance เนี่ย เอ้าอยู่หลายคนเลยตรงนี้ ใครก็ได้ เอาคนนี้ต่อเลย เอ้ย ตรงนี้ก็มี ช็อตไปก่อน ไปไหนได้ อันหลอกมา ไอ้ไม่โดด ให้โดดจริงเฉย ง่ายเลย ไหนๆก็ปีนกันทั้งห้องอยู่แล้ว ซ่อมกันตรงไหนเอ่ย เอ้าจะอยู่เหรอ มันก็มาต่อเลย ไอ้ balance จริง เดี๋ยวมากระทืบไปก่อน เหมือนมีอีกรอย หรือว่ารอยคนเมื่อกี้ คนเมื่อกี้แหละ ดูเซ่เป็นไง เหมือนจะวิ่งฉีกไปละนี่ไงสองคนเลย เป็นเนียกับวีอ่ะกระทืบแปะระเบิดประตูไปก่อน เล่นเซตนี้ต้องขยันกระทืบเครื่องหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ใช้ perk อยู่ที่สองคน เนียนี่ตรงยาวเลย พับไม้เลย <laughs> โดดไปไหน ไอ้ยอดรอด้วย <laughs> บอทแปลกๆ <laughs> บ้านเล็ก บังคับให้บอทไปไม้บ้านเล็กดีไหม ให้มองหลัง เดินยัดดับนี้เลยทันอยู่ ทีนี้ก็ตรงมาตรงกลางเลย คนอยู่กันอื้อแน่ <laughs> ถามจริงเครื่องนี้อ่ะพังก่อน <laughs> กระทืบจนกว่าจะดับเลยเครื่องนี้ <laughs> คนนี้ balance ไปไหน อ้าวไม่เข้าเว้ย ฉีกยาวเลย มานี่มา เอ้า ติดหิน โอ้โห ย่างมา เป็นห้องที่ ทุกอย่างดีเลย์ไปหมดเลย ทำอะไรก็ดีเลย์ เอ้าครับเลย ช่วงนี้เป็นบ่อยมากเลยนะ เวลาเจอคนจีน ห้องจะปิงสูงกว่าปกติ ไม่รู้ทำไม น่าจะจีนโซนไกลมั้ง ปิงในโดนหนึ่งขึ้นสูงไง อ่าชักปลาปีกคนหนึ่ง บ้านเล็ก ปอดเนี่ยอะไรเนี่ย สองคน พังเลย เหมือนเขาไม่อยากเล่นด้วยตอนนี้ ออกไปสองคนแล้ว เล่นไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ไปดึงกันแล้ว เอ้านี่ไง เช็คปิงเมื่อกี้ สองร้อยอัพเลยแต่ละคน ทำไมห้องมันปิงขนาดนี้ แต่ละคนที่ไม่ต่ำกว่าสองร้อยอะ ทั้งห้อง มันก็เกินไปอะบางที เอาเอ้ยเอาตรงนี้เดินทะลุได้ อะไรวะเนี่ย เอาติดอะไร วิ่งมานี่ ตรงนู้นระเบิด อยู่เบสเมนต์คนหนึ่ง แต่ไว้ ด้านหน้าเนีย คนไปช่วยน่าจะเป็นวี มา ตัวไปไหน มาดีเลยแต่ไว้ <laughs> มารีบจบกันดีกว่า ห้องก็เน่าเน่า ปิงบ้าอะไรขึ้นสูงจัง นึกว่าเล่นโซนยุโรป <laughs> เจซีเซิร์ฟยุโรปยัง ping สองร้อยกว่าเองไงของผม <laughs> แต่เกมนี้นี่โอ้โห สองร้อย สามร้อย <laughs> อ่ากระทืบก่อน ห้องน่าจะมีคนอยู่เซิร์ฟยุโรปอ่ะ ไม่งั้นไม่ ping ขนาดนี้ มั้ง เดี๋ยวขัดคนนี้แล้วก็ไปหาคนต่อ ดูซิอยู่ไหน ช็อตหาเลย ผมไม่เจอเลย เป็นเฟลิก มานี่มา อ่ะกระทืบก่อน ไหนๆก็ไหนๆละ ยังอยู่ เออบอทแปลกๆอะ เมื่อก่อนไม่มีนะมาย่ออะไรแบบเนี้ย ไปหนึ่งคน มีคนอยู่ตรงกลาง อ่ะกระทืบก่อน ไหนๆก็ ขนาดนี้ละ ได้ไม่คุมหน่อย perk แต่ไม่โดนก่อนนะหนึ่งที อ้าว ตีโดนเหล็กดังป้อง <laughs> นวดตีละครัง <laughs> ช็อตไป อยู่แถวไหน อ้าว นี่ไง แต่ไว้ มานี่ไหม หน้าต่างอยู่อีกฝั่ง เอ้าโดดทันอยู่ไหม ทำอะไรดีเลยจริงๆ <coughs> ด้านหน้าไม้หนึ่งแผ่น เอาไง วิ่งฉีกมาบ้านใหญ่ ขึ้นด้านบนบาลานซ์เนี่ย ไปไหน ไม่ใช่บัลลาเดี๋ยวคนนี้ แล้วเขาขึ้นมาทำไม วีอยู่ตรงนี้ ช็อตหาเลย ไม่เจอ เอ้าไม่มี เอ้านี่ไง เดี๋ยวตีเปิดแผลก่อน เปิดแผลได้ทุกอย่างก็จะง่ายเอง ข้ามมาเลย วิ่งฉีก ไปไหน เอ้าไม่โดด แต่ยากไง เอ้า ตีติดเฉย รอยเลือดมาทางนี้ นี่ไง เสียงเบาเบาเดไว้ ช็อตดักไปก่อน จะน่าเอามาไปแล้วนี่ ถือกุญแจมาซะด้วย คานมาขอแมปซะด้วยนะ ก็ว่าหายไปไหน